Crank that volume, turn it way up, way up. Yo, crank that volume, turn it way up, way up.
อ่าสวัสดีครับเพจ Mister Vray Gadget and Review นะครับ วันนี้ผมอยู่กับกล้อง Insta สามหกศูนย์ GO สาม รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งทำการเปิดตัวกันไปเร็วๆนี้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ การออกแบบที่ทำให้เซอร์ไพรส์ในครั้งนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับจอ Live View ขนาดใหญ่นะครับ สองจุดสอง นิ้วเป็นแบบ touch screen ด้วย และยังสามารถพับออกมาแล้วก็เป็น เซลฟี่แบบนี้ได้นะครับ มีประโยชน์นะ จอเซลฟี่แบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีหน้าจอนะ มันทำให้การถ่ายในแต่ละซีนในแต่ละช็อตเนี่ยบางทีเข้าเฟรมบ้างไม่เข้าเฟรมบ้างเราจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่ามารุ่น สาม ตัวเนี้ยเขาเพิ่มหน้าจอมาให้แถมเป็นหน้าจอแบบ flip screen ด้วยครับ อันนี้ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคครับที่น่าสนใจของกล้อง Insta สามหกศูนย์ GO สาม ตัวนี้กันดีกว่าว่าการมาในครั้งนี้มีอะไรอัปเดตแล้วก็น่าสนใจเพิ่มเติมบ้าง ไปรับชมสเปคกันได้เลยครับ และสเปคที่น่าสนใจของกล้อง Insta สามหกศูนย์ GO สาม สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เค สามสิบ เฟรม per second และ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ห้าสิบ เฟรม per second หนึ่งพันแปดสิบ พี ห้าสิบ เฟรม per second ฟอร์แมตวิดีโอเป็น เอ็ม พี โฟร์ ครับ ส่วนภาพนิ่งความละเอียดสูงสุดจะเป็นแบบ สอง เค Photo ครับ ในอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ฟังอาจจะดูแปลกนิดนึง แต่เท่าที่ลองถ่ายออกมาถือว่าคมชัด รองรับการถ่ายภาพที่เป็นไฟล์ RAW แบบ ดี เอ็น จี มาให้อีกด้วยครับ น้ำหนักเครื่องเฉพาะตัวกล้องถือว่าเบามากๆ อยู่ที่ สามสิบห้า กรัม แต่เมื่อทำงานร่วมกับ Action Pod จะอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสาม กรัม ซึ่งก็ยังถือว่าเบาสบายสะดวกต่อการพกพามากๆครับ ตัวกล้องหลักกันน้ำอยู่ที่ ห้า เมตร ส่วน Action Pod กันได้เพียงละอองน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เพียงเท่านั้นครับ แบตเตอรี่เฉพาะตัวกล้องอยู่ที่ สามร้อยสิบ มิลลิแอมป์สามารถใช้ยาวนานได้สูงสุดถึง สี่สิบห้า นาทีในการอัดวิดีโอที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ต่อเนื่องครับ ในส่วนของ Action Pod ครับ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์สามารถใช้ยาวนานได้สูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นาที เมื่อใช้ร่วมกับตัวกล้องหลัก ในการอัดวิดีโอที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ต่อเนื่องนั่นเองครับ ระบบเสียงใช้ไมค์สองตัวให้เสียงที่คมชัด ถ่าย Vlog สบายๆ หายห่วงด้วยคุณภาพเสียงแน่นอนครับมีระบบ Voice Control สั่งการด้วยเสียง เราสามารถสั่งถ่ายภาพและวิดีโอด้วยคำพูดแบบง่ายๆ ได้อย่างสบายๆเลยครับ การเชื่อมต่อใช้ระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ และ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำเป็นแบบ Built-in ไม่สามารถเพิ่มเมมได้ เริ่มต้นที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ หกสิบสี่ กิกะไบต์ รุ่นที่ผมจะรีวิวกันในวันนี้ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นั่นเองครับ มีหน้าจอทัชสกรีนและสามารถ flip มาเซลฟี่ได้ขนาด สองจุดสอง นิ้ว ถือว่าเป็นจุดเด่นครับ ที่ทำให้กล้อง Insta สามหกศูนย์ GO สาม นั้น โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยทีเดียวครับ อ่ะโอเคครับ เนื่องจากว่ากล้อง Insta สามหกศูนย์ GO สาม เนี่ยจะเป็นกล้องที่สามารถ mounting ครับติดกับพื้นผิวนะครับประยุกต์มุมกล้องต่างๆได้เนี่ยค่อนข้างหลากหลาย เขาจึงแถมอุปกรณ์ภายในกล่องมาให้ ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานเลยทีเดียวครับ อันดับแรกนะเป็นตัว Pivot Stand ครับ เป็นขาตั้งที่มีกาวในตัวครับ เราเอาไปแปะกับพื้นผิวแปะกับผนังต่างๆเนี่ยที่เป็นพื้นเรียบได้ทั้งหมดเลยนะครับผมมีหัวบอลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราปรับหมุนทิศทางมุมกล้องนู่นนี่นั่นได้นะครับ แล้วก็กาวด้านล่างนะครับ หากกรณีที่ใช้ไปแล้วมีฝุ่นเกาะนะครับ เราสามารถนำเอาไปล้างน้ำได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นกาวชิ้นพิเศษนะ ปล่อยให้แห้งไปสักพักหนึ่งครับ ความเหนียวของกาวเนี่ยจะกลับมาใหม่ แล้วก็ตรงท้ายมันเนี่ยจะเป็นหัวสกรูแบบ สามจุดห้า นะครับ เราสามารถต่อเข้ากับไม้เซลฟี่ ขาตั้งกล้องหรืออะไรก็ได้ครับ ได้ตามต้องการเลย วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับนี่ฮะเอากล้องแปะเข้าไปแบบนี้ ตัวฐานเนี่ยมันจะมีเขี้ยวเกาะอยู่นะครับ แล้วก็ เป็นตัวแม่เหล็กเนี่ยดูดทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับทำให้มีความมั่นคงแข็งแรงครับ ไม่หลุดนะนี่ผมรับประกันเลยไม่หลุดแน่นอนนะครับ เห็นไหมแน่นปักเลยฮะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็น Magnet Pendant นะครับ อันนี้เป็นสร้อยแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ติดกล้องที่หน้าอกนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ แปะเข้าไปครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ เห็นไหม ใครไม่อยากโชว์ตัวสร้อยนะครับ เราเอาใส่ไว้ในเสื้อแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมแล้วก็เอากล้องแปะเข้าไปแบบนี้เท่ๆนะครับ เอาไปถ่าย พี โอ วี มุมขับมอเตอร์ไซค์นะครับ มุมตอนเล่นกีฬานะครับ อะไรต่างๆนานาเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ในกล่องยังมีตัวเรียกว่าเป็นฐานทดความสูงมาให้นะครับ กรณีที่ มุมกล้องมันอาจจะ ตรงเกินไปเราอยากให้มันเงยขึ้นเนี่ย เราใส่ไอ้ฐานตัวนี้เข้าไปนะเพื่อที่จะทดมุมกล้องได้ครับผม มุมกล้องมันก็จะเงยขึ้นนะครับ หรือจะให้มันก้มลงก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะปรับองศาในการใส่นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เรียกว่า Easy Clip นะครับ นี่เอาไว้ติด ตรงปีกหมวกเท่ๆนะครับ เอาไว้ใส่ตอนเล่นแบบพวกกีฬาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ มันก็จะได้เป็นมุมที่เท่ๆอีกมุมหนึ่งนะครับ หรือจะปรับให้มันก้มลงมาก็ได้นะครับ อ่ะไปลองใส่เล่นกันดูนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ปรับได้หลากหลายนะครับ อ่ะน่าจะหมดละ ตัวอุปกรณ์ก็มีมาให้สี่รายการนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะ ในการที่จะ mounting ติดกับพื้นผิวต่างๆ เพื่อสร้างมุมมองที่แปลกใหม่นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวในส่วนนี้เรามาทำการเปิดกล้องแล้วก็ใช้งานจริงๆกันดีกว่าอันดับแรกเราไปสำรวจเมนูครับ บนตัวกล้องว่าเขามีโหมดอะไรมาให้เล่นบ้าง แล้วก็การต่อแอปพลิเคชันกันดีกว่าครับ วิธีการเปิดกล้องก็กดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ ปุ่ม power ทีเดียว เสร็จแล้วไฟก็จะติดนะครับ แล้วก็มีโลโก้กล้องโชว์ขึ้นมานะครับอ่ะ ไปกันที่โหมดวิดีโอนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าไปปรับเลือกอัตราส่วนของภาพได้นะครับ อยู่ที่ สิบหกต่อเก้า แล้วก็ เก้าต่อสิบหก เป็นแนวตั้งนั่นเองนะครับ ส่วน resolution หรือความละเอียดเนี่ย เลือกได้สูงสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เค สามสิบ เฟรม per second นะครับ แล้วก็ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ได้ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go สาม นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโพนะ วันนี้แสงค่อนข้างโอเคนะ แดดก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ฟ้าอาจจะมีเมฆมากนิดนึงนะครับนี่ก็วิดีโอถือว่าชัดนะ ความพิเศษของตัวกล้องตัวเนี้ย มันถอด สามารถที่จะ separate ออกมาแบบนี้ แล้วก็เห็นไหม หน้าจอเขาก็ยังทำงานอยู่เห็นไหมครับ นี่เท่ากับว่า เราเนี่ยใช้กล้องครับไปติดยังตัวเหล็กหรืออะไรก็ตามที่เป็นโลหะเห็นไหมติดปุ๊บ เห็นไหมผมติดไปแล้ว แล้วก็ภาพผมก็สามารถดูได้ที่ไอตัว body ที่มีหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ เราใช้เป็นมอนิเตอร์ได้แล้วก็เห็นไหมกล้องอยู่ตรงนู้น โคตรสะดวก
Stop baby, please, no games.
อ่ะ โอ้โห คนเยอะจัด อ่ะ เอออย่างสูงอย่างสูง ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ แล้วก็ เสียงไมค์นะ ชัดหรือเปล่า น่าจะชัดนะ ผมเปิดเป็นแบบ สตูดิโอไว้นะครับ โอ้โหขึ้นตรงนี้ไปนะฮะ ปั๊บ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  โอ้โห เขาแจ่ม อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ ผมจะลองเดิน walk นะครับ แล้วก็ เราจะได้ยินเสียงจากตัวกล้องนะ โดยตรงเลย ตอนนี้ผมเปิด auto หมดนะครับ น่าจะเป็นสตูดิโอนะฮะ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะ มันจะรับเสียงแบบโดยรอบเลย แสงตอนนี้ช่วงเย็นครับ คิดว่าประมาณ เกือบเกือบห้าโมงกว่าๆละ
เชื่อมต่อไปได้หลายสถาน
มา กินข้าวกันลูก นี่ เอา หืมหืม หืม สวัสดี สวัสดีสวัสดีค่ะ แค่มัน มาเร็ว อ่ะ เอ็น แล้วก็ปรับเลือกกันสั่นได้นะครับปรับได้ทั้งสิ้นสามเลเวลหรือว่าสามระดับด้วยกัน การสั่นแบบ off นะครับ วิ่งลงแล้วกัน นี่นะแล้วก็ด้านนี้ เลือกเป็น เอฟ โอ วี หรือว่ามุมกว้างของเลนส์นะครับก็จะเป็นแบบ Ultra แบบ Action นะครับแบบ Linear แล้วก็แบบ Narrow นั่นเองนะครับ แล้วก็ปัดจากด้านนี้ไปด้านนี้นะครับก็จะเป็นการเลือกโหมด Auto หรือเป็นโหมดแบบ Manual นะครับแล้วก็มีเลือกพวกโปรไฟล์สี ซึ่งโปรไฟล์สีเนี่ยมีให้เลือกแบบค่อนข้างเยอะนะ Vivid นะครับมี Standard มี Flat มี Biking นะครับเหมือนเขา set up มาให้นะแล้วก็ Biking สอง Urban หนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกถ่ายแบบ street เท่ๆนะครับแล้วก็ Snow นะครับมี Night นะครับปรับให้เข้ากับตอนกลางคืนให้ด้วยนะครับแล้วก็ มีสองแบบนะมีถ่ายทะเลก็มีนะครับอะไรประมาณนี้ไปลองปรับกันดูนะครับมันทำสำเร็จรูปมาให้แล้วก็ถือว่าสนุกดีในการที่จะไปเลือกเล่นกันนะครับ Low Light Stabilization นะครับกดเปิดได้หรือปิดก็ได้แล้วแต่นะครับอ่ะมันปรับได้นะครับโหมด Photo ความละเอียดนะครับในการถ่ายภาพเนี่ยจะ เป็นแบบ ทู เค Photo นะครับแล้วก็สามารถปรับอัตราส่วนของภาพได้เนี่ยหลายแบบเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วโหมด Photo ของกล้องตัวนี้เนี่ยเราปรับแบบไหนมาก่อนก็ได้ครับเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราไปทำในแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถเลือก อัตราส่วนของภาพทีหลังได้นะครับแต่ว่าทางนี้ format ที่แนะนำในการที่จะไปปรับแต่งได้เยอะๆเนี่ยผมแนะนำนะเลือกไอ้ตรงที่เขียนว่า ไอ เอ็น เอส พี แล้วก็บวก raw file นะครับ หรือเป็น Pure Shot ก็ได้แล้วแต่ต้องการนะครับแต่ทั้งนี้ผมแนะนำว่าให้เลือกอันนี้จะดีที่สุดนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นการตั้งเปิดปิดเวลานั่นเองนะครับ
I got too much on my mind, I got too much on my plate. You just wanna know try, I just need some time and space. I just need another day, need to find another way. Girl, I used to play some sports, but I'm sick of all the Now I don't care about your past. Girl, I'm sorry, I just can't. I'm just doing what I can. It's bigger problems than your too much on my mind. I got too much on my mind these days to be dealing with your mood swings.
ความเร็วในการ process ภาพครับ เรียกได้ว่าบันทึกเร็วมากๆ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อ่ะปึ๊บ ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับ โหมดนี้เรียกว่าโหมด Free Frame Video นะครับ ข้อดีของโหมดนี้เนี่ยก็คือว่า พอถ่ายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเข้าไปแอปพลิเคชันครับ แล้วก็ไปเลือกอัตราส่วนภาพได้ว่าอาจจะเปลี่ยนใจอยากจะได้เป็นวิดีโอแบบแนวตั้งเอาไปลง story อะไรอย่างเงี้ยก็ไปใช้โหมดเนี้ยได้นะครับ ประมาณนี้แต่ว่าความละเอียดมันจะบันทึกได้ไม่สูงมากนะครับ ได้ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ห้าสิบ เฟรมเพียงเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็โหมด Time Lapse นะครับ ถ่ายได้สูงสุด หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี สามสิบ เฟรม per second นะครับ แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ Interval นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็โหมด slow motion นะครับ เบื้องต้นจะล็อกถ่ายได้เฉพาะแนวตั้งเพียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per second นั่นเองครับ Voice Control ครับ นี่ อันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวจะลอง test ดูการ Voice Control เนี่ยว่ามันยากง่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมันจะมี ตัว keyword ให้อยู่นะครับ เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ Voice Control นะครับ เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน เป็น Voice Command นี่เห็นไหม Voice Command มันก็จะมีว่าสั่งทำอะไรบ้างนะครับ Take a photo start recording stop recording mark that แล้วก็ shut down camera นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง test ดูนะ Take a photo นี่ start recording นี่เขาก็จะกดถ่ายวิดีโอให้แบบอัตโนมัตินะครับ stop recording shut down camera นี่ ปิดแล้ว อ่ะ เจ๋งดีครับ แล้วก็ โหมดเสียงนะครับ มีเลือก สาม แบบนะครับ มี direction focus จับเสียงเฉพาะบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็นโหมดตัดเสียงลมนะครับ แล้วก็เป็นโหมดสตูดิโอนะครับ ทางนี้ผมกด โหมดสตูดิโอไว้จะดีที่สุดนะครับ จะดูอัลบั้มก็นี่เลื่อนจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็ เลื่อนขึ้น อ่ะ หน้าจอถือว่าคมชัดดีนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ผมลองทำการ process รูปดีกว่านะครับสักรูปหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go สาม เนี่ยเขาจะมีโหมด หรือว่าการถ่ายเนี่ยที่เรียกว่า Pure Shot ครับอันนี้แนะนำเลยนะในกรณีที่เราไปถ่ายมาแล้วก็ภาพมันมืดจนเกินไปเนี่ยเราสามารถกดเพื่อเปิดความสว่างในภาพเนี่ยได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับเรากดตรงคำว่า Pure Shot ตรงนี้ครับปึ๊บ มาละ ภาพแบบสว่าง balance กันทั้งภาพเลยนะดูสวยงามมากๆนะครับไหนก็ผมลองกดปิดดูนะปึ๊บ เห็นไหม ภาพก็จะ ดูเรียบๆนะครับผมส่วนมืดก็ยังมืดอยู่นั่นเองนะครับพอกด Pure Shot ปุ๊บนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับอ่ะ Insta สามหกศูนย์ Go สาม นะครับเนื่องจากว่าการถ่ายภาพเนี่ยในกรณีที่เราถ่ายเป็น สิบหกต่อเก้า มาแต่ทั้งนี้เราเปลี่ยนใจละเราอยากได้ภาพเอาไปลง ไอ จี Story ที่เป็นแนวตั้งนะครับเราก็มาเปลี่ยน อัตราส่วนของภาพได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะผมกดเป็น เก้าต่อสิบหก เห็นไหมภาพก็จะ ดูสูงขึ้นนะครับแล้วก็หนึ่งต่อหนึ่งล่ะลง ไอ จี แล้วก็ เป็นภาพแบบพาโนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็สามารถเลือกมุมภาพได้นะครับเป็นแบบโค้งๆวายสวยๆก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบ linear แบบตรงๆนะฮะหรือจะเป็นมุมแคบเหมือนมือถือไปเลยก็แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เขาจะมีโหมด Face Filter นะครับเอาไว้ ทำแบบผิวเนียนเห็นไหมผิวเนียนเลยเห็นไหมปรับโทนนู่นนี่นั่นได้นะครับ อ่ะ กลายเป็นหนุ่มเกาหลีขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะหน้าใสกิ๊ก โอ้ ปรับหน้าแหลมได้นะฮะแล้วก็ปรับตาโตได้ไหมปรับตาโตได้ด้วยโอเค แล้วก็ เร่งจมูกนะครับให้ดูสวยงาม <laughs> ในส่วนของวิดีโอก็มีลูกเล่นให้เล่นกันหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดวิดีโอ auto ด้วย เอ ไอ ซึ่งมี template ให้เลือกหลายอย่างแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวิดีโอที่ได้ก็ถือว่าเท่มากๆเลยทีเดียวครับ อ่ะโอเค คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวกล้อง Insta สามหกศูนย์ GO สาม ครับเรียกได้ว่าเป็นกล้องแอคชั่นขนาดพกพาความสามารถเนี่ยหลากหลายเหลือเกินนะครับ อีกทั้งการออกแบบนะที่ทำมาได้แบบเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ มีหน้าจอสามารถ flip เซลฟี่ได้นู่นนี่นั่นนะครับรวมไปถึงการเมาส์ติดกับอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับกล้อง Insta สามหกศูนย์ GO สาม มีวางจำหน่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้ารวมไปถึงรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมให้ใต้โพสต์นี้แล้วกันครับ และสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
We are atomic teenage trash. We puff and